วันชัยกุลสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .6 ทุกคน วันนี้มาพบกับ teacher อีกแล้วในคาบเรียนวิชาภาษาไทย เด็กๆพร้อมหรือยัง เอาไมค์งานขึ้นมาหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วไปดูวันนี้ teacher จะพามาเรียนเรื่องชนิดของคำแต่ว่าจะเป็นชนิดของคำอะไร วันนี้ไปดูชนิดของคำวิเศษ วิเศษตัวนี้แปลว่าขยายเวลาเราต้องการขยายอะไร ให้เกิดความรู้สึกไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งเราจะใช้คำวิเศษลูก อยากเรียนหรือยังตื่นเต้นหรือยัง มาเราอยากสนุกแล้วเราต้องเริ่มเรียนคำวิเศษคืออะไรวันนี้เปรยๆไปแล้วว่าคำวิเศษมันคือคำขยายแต่มันจะขยายลักษณะใดบ้าง เช่นฉันสวยเสื้อแดงวิ่งเร็วเร็วมาก ดูนะ
ฉันสวยสวยขยายอะไรสวยขยายฉันเห็นไหมคือไม่มีใครสวยนะที่พูดอยู่เนี่ยฉันสวย มันขยายฉันลูก ทีนี้มาดูประโยคนี้เสื้อแดงเสื้อตัวอื่นไม่แดงเสื้อตัวเนี้ยแดงขยายคำว่าแดงขยายเสื้อเห็นไหมวิ่งเร็วคือไม่ได้วิ่งแบบเหยาะๆนะเป็นการวิ่งแบบเร็ว คือเร็วขยายคำว่าวิ่งและสุดท้ายเร็วมากไม่ได้เร็วธรรมดามันคือการวิ่งที่เร็วมากมันเร็วยิ่งขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยลูก ยังไม่จบแค่นั้น สวยแดงเร็วมาก ทั้งหมดคือคำอะไรทั้งหมดคือคำวิเศษนะ คำวิเศษมันขยายอะไรได้บ้างเมื่อกี้เรารู้ไปแล้วว่ามันคือคำขยายจริงไหมมันขยายอะไรได้บ้างลูกสวยวิเศษถูกไหมฉันเป็นคำอะไรฉันเป็นคำสรรพนามเพราะฉะนั้นวิเศษขยายสรรพนามได้ ได้หนึ่งแล้วนะสองเสื้อแดงเสื้อเป็นอะไรคนสัตว์สิ่งของมันคือคำนามวิเศษขยายคำนามได้สองแล้วนะ วิ่งเร็ว วิ่งเป็นคำกริยา ดังนั้นวิเศษขยายอะไรได้อีกขยายกริยาได้อีก ดังนั้นสรุปให้เห็นภาพคำวิเศษคือคำขยายซึ่งขยายอะไรได้บ้างขยายสรรพนามก็ได้ขยายนามก็ได้ขยายกริยาก็ได้หรือขยายคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้ โอเคไหม ครบถ้วนนะ ผ่านไป คราวนี้เรามาดูชนิดของคำวิเศษที่เธอเตรียมมา3ชนิดลูก3ชนิดนี้เนี่ยครบถ้วนและตามสิ่งที่เด็กๆต้องรู้เกี่ยวกับคำวิเศษแล้ว แต่บังเอิญว่าคำวิเศษเนี่ยมันมีหลายชนิดและมันยากแต่มันจะยากเกินไปสำหรับเด็กๆที่ป .6 จะต้องรู้ แต่ให้เด็กๆรู้ไว้ว่าคำวิเศษมันมีมากกว่า3ชนิดนะลูก teacher เนี่ยเลือกมาแค่3ชนิดเอาที่มันออกข้อสอบบ่อยและก็เจอบ่อยตามข้อสอบ ตามในชีวิตประจำวันโอเคเนาะลักษณะวิเศษ ปฏิยาวิเศษและนิยมวิเศษ หลายๆคนสงสัยว่าคำนี้ทำไมไม่อ่านว่านิยมวิเศษอ่านว่าทำไมอ่านว่านิยมวิเศษใช่ไหมลูก เขาอ่านตามภาษาบาลีลูก นิยมวิเศษ แต่ว่าเราจะเรียกเขาว่านิยมวิเศษเพื่ออ่านง่ายสะดวกปากของคนไทยนั่นเอง ไปดูลักษณะวิเศษ มันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นลักษณะ ดีชั่วใหญ่ขาว ร้อน เย็นหอมหวาน เรามาดูมันเป็นลักษณะยังไง ดีชั่วคือลักษณะนิสัย ลักษณะที่เป็นนามธรรมดีชั่ว คนนี้คนดี คนนี้คนชั่ว ใหญ่ เป็นเรื่องของขนาด ยาวขนาด ขาว สี ร้อนเย็นคือ สัมผัส หอมคือกลิ่น หวานคือรสชาติ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส พวกนี้เขาเป็นลักษณะวิเศษหมดเลย โอเคไหมโอเคเนาะสังเกตได้นะ โอเคผ่าน 2ปฏิจยาวิเศษชื่อเหมือนยากจังเลยเนาะ ปฏิชยาวิเศษ ปฏิชยาวิเศษมันคือคำขานรับ คือลงท้ายด้วยครับค่ะคะขอรับ ครับค่ะคะขอรับจ้าจ้าอะไรพวกนี้ที่เขา เป็นการขานรับ มันเป็นปฏิชยาวิเศษหมดเลย เช่นคำว่าอะไรมาค่ะ ค่ะขยายมา มันบอกอะไรได้บ้างคำว่าค่ะ ขยายมา และคนที่มาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คนที่มาเนี่ยต้องไม่ใช่ผู้ชายแน่ๆ ต้องเป็นผู้หญิงหรือว่า เป็นกลุ่มเพศ ที่สามเพศทางเลือกหรือเปล่าลูก นิยมพูดค่ะเหมือนกัน ดังนั้นมาค่ะมันทำให้รู้ว่าผู้พูดเนี่ยอยู่ในสถานะใดด้วย เนี่ยมันคือคำขยาย มาครับ มาครับ ผู้ชายพูดก็ได้หรือว่ากลุ่มเพศทางเลือกพูดก็ได้ใช่ไหมลูก คือเรื่องของภาษาไทยมันไม่จำกัดเพศอยู่แล้วลูกเห็นไหมโอเคเนาะผ่านไม่ยาก สุดท้ายประเด็นนี้คือประเด็นใหญ่ นิยมวิเศษมีคำว่านี้นั้นโน้น นี่นั่นโน่น นี้นั้นโน้น นี่นั่นโน่นพวกเราท่องพร้อมกัน นี้นั้นโน้น นี่นั่นโน่น พวกนี้จะเจออะไร จะเจอที่ไหนลูก คำพวกนี้เจอที่ไหน เป็นนิยมวิเศษลูก มันคือคำขยาย แต่พวกเราดูตัวอย่างนะ บ้านนี้ของฉัน คือคำว่านี้นั้นโน้น นี่นั่นโน่นน่ะ มันจะต้องขยายคำใดคำหนึ่งก่อนหน้านั้น มันไม่ใช่เริ่มต้นประโยค คือไอ้คำว่านี้นั้นโน้น นี่นั่นโน่นเนี่ย มันจะต้อง ไปขยายคำหนึ่งก่อนหน้ามัน มันจะไม่อยู่หน้าประโยคจำไว้นะลูก มันจะเป็นนิยมวิเศษได้ก็ต่อเมื่อมันขยายคำใดคำหนึ่งที่อยู่หน้ามัน มันจะไม่เริ่มต้นประโยค ถ้ามันเริ่มต้นประโยคมันก็คือ นิยมสรรพนาม นิยมสรรพนามนี้นั้นโน้น นี่นั่นโน้นเหมือนกัน ถ้า teacher บอกว่าบ้านนี้ของฉัน นี้เนี่ยเป็นขยายคำว่าบ้าน แต่ถ้านี้คือบ้านของฉัน นี้เนี่ยคือบ้านของฉัน อันนี้ก็คือนิยมสรรพนามงงไหมลูก ถ้ามันขยายคำใดคำหนึ่งที่อยู่หน้ามัน มันคือนิยมวิเศษ แต่ถ้ามันขึ้นต้นประโยคเลย ในลักษณะนี้เนี่ยมันก็คือนิยมสรรพนาม โอเคไหม งงไหมลูก ไม่งงนะ ถ้าไม่งงผ่าน จบแล้ววันนี้การเรียนเรื่องคำวิเศษ หวังว่าเด็กๆจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ข้อใดบทใดตอนใดที่ teacher พูดเร็วไปหรือว่าเด็กๆไม่เข้าใจ อย่าลืมว่าให้โทรมาถาม teacher เหมือนเดิม หรือว่าแชทมาถาม teacher เหมือนเดิมก็ได้นะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัด และก็ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้โทรมาสอบถาม teacher ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง ใส่แมสไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ ก่อนจะหยิบทานอะไรหยิบกินอะไร อย่าลืมล้างมือด้วยเข้าใจไหมคะ เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันเร็วๆในโรงเรียน สำหรับวันนี้ teacher ก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ